กระบอกส่วนใหญ่ที่มีขายนะครับ ในท้องตลาดจะมีขนาด เล็กนะครับ 22 มิล 25 มิล 30 มิล ก็ประมาณ 35 มิลนะครับ ถามว่าใช้ขนาดเล็กหรือใหญ่ดีกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ ถ้าเราอยู่ปกติเนี่ย ถ้าเราแบมือกับกำมือเนี่ย อันไหนที่เรารู้สึกสบายกว่ากัน ถ้าแบมือเนี่ยเราก็แบได้ทั้งวันนะเพราะเราไม่ต้องเก่งไม่ต้องกำไม่ต้องอะไรนะแต่ถ้าเรากำมือเนี่ย เราสามารถกำได้ทั้งวันนะเราต้องกำอยู่ตลอดนะมันคือความพยายามที่เราจะกำนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยธรรมดาเนี่ย คือเราปล่อยสบายๆนะครับ การสักเนี่ยก็คล้ายๆกันนะฮะเราจะต้องจับแล้วเราจะต้องเก่งมันอยู่อย่างนี้นะครับ ต้องเก่งเพื่อควบคุมน้ำหนัก ควบคุมเส้นเป็นชั่วโมงหลายๆชั่วโมงนี้นะครับ ถ้าเราใช้อันเล็กๆนะครับ แสดงว่าเราต้องกำเยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้อันใหญ่เนี่ย เห็นไหมครับ เราจะกำไม่เท่ากันนะ อันเล็กจะกำมากกว่านะครับ อันใหญ่จะกำน้อยกว่านะครับ เวลาที่เราต้องเก่งเนี่ย อันใหญ่เนี่ยมันจะรู้สึกสบายกว่านะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวที่ลองใช้มานะครับ อันเล็กเนี่ยเราจะต้องเก่งเยอะ เพราะว่ามันเล็กนะครับ เรารู้สึกว่าเราจะต้องแบบ บีบมันเข้ามาให้มันเล็กลงอีกนะครับ ใช้ไปนานๆเนี่ยจะรู้สึก แบบว่าปวดๆนะครับ เพราะว่าต้องเก่งอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา แต่พอใช้อันใหญ่เนี่ย อันใหญ่สุดเลยนะครับ ประมาณ35 มิลนะฮะ รู้สึกว่าสบายกว่านะครับ มันรู้สึกสบายกว่า ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ก็เลยคิดว่าอันใหญ่นะครับ ถ้าจะเลือกซื้ออันใหญ่ สบายกว่านะครับ แต่ถ้าใครมีอันเล็กอยู่นะครับ แล้วอยากให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้ทิชชู่นะฮะครับ สองทบอย่างนี้นะครับ แล้วก็พันไปที่กระบอกนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นนะ หมุนหมุนหมุนม้วนอย่างนี้นะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นแหละ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่พอนะครับ อยากได้ใหญ่ เป็นการลองก็ได้ครับ ถ้าเรามีอันเล็กอยู่แล้วเราอยากลองว่ามันอันใหญ่มันจะสบายขึ้นไหมนะครับ แล้วก็เอายางรัดไว้อย่างนี้ครับ นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นแล้ว ถ้ามีผ้าพันกระบอกก็ดีนะ ก็พันไปอีกทีนึงเพื่อให้มันอยู่นะฮะ ทีนี้เราก็จะได้กระบอกที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ใหญ่กว่าเดิมเลย จากตะกี้อันเล็กๆนะครับ จากตะกี้ 22 มิลนะครับ ตอนพันแล้วเราได้ถึง 35 มิลเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากลองใช้ว่าถ้าใหญ่ขึ้นจะสบายมือดีหรือเปล่านะครับ ก็สามารถทำแบบนี้เลยก็ได้ และสำหรับ กระบอกที่เบานะครับ กับหนักใช้อันไหนดีกว่ากันนะครับ อันนี้ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะใช้หนักไปเพื่ออะไรนะครับ ถ้าสมมุติเครื่องของเราหนักพอแล้วนะครับ หนักพอแล้วที่จะทำให้มันแบบช่วยให้เราเดินเส้นนิ่งนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ใช้กระบอกที่เบาก็ได้ครับ เราจะได้ไม่ต้องถือเมื่อยนะฮะ แต่ถ้าเราเครื่องเราหนักแล้ว เราเอากระบอกหนักมาใช้อีกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเมื่อยนะครับ เราจะเมื่อยมากกว่านะเพราะว่ามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะครับพอเอามารวมกันแล้ว แต่ถ้าเครื่องเราเบานะครับ ถ้าเครื่องเราเบาเราก็ ถ้าเราใช้กระบอกเบาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันหนักขึ้นนะครับ เราก็เปลี่ยนมาใช้กระบอกที่หนักขึ้นนะครับสำหรับเครื่องที่มันเบาๆนะครับ มันก็จะช่วย ประคองได้อยู่นะครับ นี่ก็อยู่ที่เราใช้เครื่องประเภทไหนนะถ้าเครื่องเราเบา เราอยากให้หนักขึ้นก็ใช้กระบอกที่หนักนะครับ แต่ถ้าเครื่องเราหนักแล้วก็ใช้กระบอกเบาๆดีกว่าครับ